ตรงนี้กำหนดประโยคว่า เป็นการแปลโดยอรรถนะครับ เราก็จะ ฝึกการแปลโดยอรรถต่อไปครับ สำหรับ หน้านี้นะฮะหน้า14มาหน้า15นี้ ถ้ามีเวลาก็อาจจะได้เขียนข้อสอบ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็คงจะผ่านไป แต่ถ้าใครจะเขียนส่งก็แล้วแต่นะฮะผมกำหนดประโยคไว้อย่างนี้ครับอันนั้นเป็นข้อ1อันนี้เป็นข้อ2มาดูแปลโดยอรรถ พระราชานั้น อุตริตวาน เสด็จข้ามขึ้นแล้วซึ่งแม่น้ำนั้น ตรงนี้เราจะแปล เสด็จข้ามแม่น้ำนั้นแล้วก็ได้ คือการแปลแล้ว หลังจากช่วงกิริยาในระหว่าง เขาเรียกว่าการแปลทอดกิริยา นะเรียกว่าการแปลทอดกิริยา ข้ามแม่น้ำนั้นแล้ว ซึ่งเราจะไม่เอาคำว่า ซึ่งมาเชื่อมอยู่ ตรงกลาง
ข้ามแม่น้ำนั่นแล้ว
ข้ามแม่น้ำนั้นแล้วหรือเสด็จข้ามแม่น้ำนั้นแล้ว แล้วก็คัดฉันโต เสด็จไปอยู่ข้างหน้า ทอดพระเนตรเห็นแล้ว หรือเราจะแปลทอดเหมือนเดิมก็ได้ฮะ ทอดพระเนตรเห็นแม่น้ำ แม้อื่นอีก แล้วถามว่าแน่นี่คือการแปลทอดนะฮะ ทอดพระเนตรเห็น แม่น้ำ แม้อื่นอีกแล้ว ตรัสถามว่า คือเอาแล้วมาหลังช่วงของกิริยา ตวาปัจจัยเนี่ยกิริยาในระหว่างนี้ แล้วก็ใส่คำแปลเข้าไปนะ ว่า อายังนาทีกานามะแม่น้ำนี้ ชื่ออะไร คือแปลแบบ ธรรมดาธรรมดาไปเลยคือการแปลโดยอ่านลักษณะถามตอบถามตอบเนี่ยแทบจะไม่ขึ้นคำศัพท์เหมือนแปลโดยพยัญชนะมาคือขึ้นย้อนในประโยคหน้ามานะแทบจะไม่ขึ้นมาแม่น้ำนี้ชื่ออะไรอิติทิ้งไปเลย นะไม่ต้องใส่มา ถามตอบถามตอบนี่อิติทิ้งไปเลยครับ
ชื่ออะไร
ราชบุรุษทั้งหลาย กราบทูลว่า ถ้าจะแปลย้อนก็แม่น้ำนี้ชื่อว่านีละวาหนา ข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพแม่น้ำนี้ชื่อว่านีละวาหนา นี้แปลแบบเต็มๆอิติทิ้งไปเลยครับ นี่แปลแบบเต็มๆนะแปลแบบโดยพยัญชนะ แต่ถ้าแปลแบบขั้นเทพนะแปลแบบขั้นเทพมีขั้นเทพด้วยนะ ราชบุรุษทั้งหลายกราบทูลว่า ชื่อว่านีละวาหนาพระเจ้าค่ะ แค่นี้ครับ ไม่ได้ย้อนที่ประโยคหน้ามา ก็ไม่ผิด แต่ ต้องมั่นใจในตัวเองนะ ถ้าคิดว่า แต่ต้องมั่นใจในตัวเองถ้าคิดว่ายังลังเลอยู่หรือไม่มั่นใจก็อย่าไปแปล เอาส่วนที่มั่นใจไปก่อน โดยความตั้งใจก็คือ ต้องสอบได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอตัวความเข้าใจตัวอื่นๆมันก็จะตามมาครับเอาประโยคต่อไปนะฮะ ประโยคต่อไปพระราชาตรัสถามว่า
ราชาตรัสถามว่า
ปริมาณ ของแม่น้ำ
ปริ
นั้นเท่าไหร่ ก็ในเมื่อเขาเป็นปริมาณศัพท์เป็นปริมาณก็แปลอันว่าก็แปลว่าปริมาณนั่นแหละ ปริมาณ ของแม่น้ำนั้น เท่าไหร่ ทิ้งไปเลยอิติ ราชบุรุษทั้งหลาย กราบทูลว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ นี่ครับศัพท์ที่อาจจะทำให้งวยงงสงสัยแล้วก็แปลไม่ได้ โยชน์ด้วยทั้งกึ่งมันคืออะไร ความหมายมันคืออะไร
โยชน์
หนึ่งโยชน์ครึ่งหรือครึ่งโยชน์
โยชน์
มันคืออะไรครับตัวนี้ความหมายนี่คืออะไร โยชน์ด้วยทั้งกึ่ง หมายถึง หนึ่งโยชน์ครึ่งหรือ ครึ่งโยชน์
ครึ่ง อาจจะเป็นครึ่ง
น่าจะครึ่ง
ว่าครึ่งโยชน์ค่ะ
ค่ะอาจารย์
ครึ่งแห่งโยชน์
ครึ่ง
กลึงแห่งโยชน์
กึ่งแห่งโยชน์
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็แปด
8 กิโล
ก็ กี่กิโลนะไม่รู้ครับแต่เอาความหมายนี้ก่อนครับ
8 กิโลเมตร
คือแปลยังไงก็ได้ให้ดูว่า ครึ่งโยชน์ครับ
16 กิโลเมตรมันเยอะไปอ่ะเอาก็เลยเดาว่าครึ่ง ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมีกว้างกว่านี้อยู่มั้ง อันนี้กว้างสุดหรืออันนี้กว้างสุดก็ไม่รู้ครับแต่มันไม่ค่อยลึกตอนนั้นอ่ะมันลึกมันกว้างมันลึกแต่เดี๋ยวนี้มันคงไม่ลึกแล้ว ก็แปลว่ากึ่งโยชน์คำว่าครึ่งโยชน์ก็คือกึ่งโยชน์ถ้าจะแปลว่าครึ่งโยชน์เลย ก็ดูเหมือนว่า ไม่มีในภาษาไทยนะ ครึ่งโยชน์อันว่าครึ่งโยชน์ คือสำนวนมันไม่มีสำเนียงมันไม่มีกึ่งโยชน์ แต่ไม่ว่าจะเป็นกึ่งโยชน์หรือครึ่งโยชน์ครับใช้ได้ทั้งหมดนะฮะ ใช้ได้ทั้งหมด แต่ถ้าแปลว่าโยชน์ครึ่ง อันนี้ผิดครับแปลผิดศัพท์ โยชน์ครึ่งเนี่ยแปลผิดศัพท์นะครับแต่สำเนียงแปลโดยพยัญชนะคือโยชน์ด้วยทั้งกึ่งนั้นดูฟังแล้วมันเหมือนกับหนึ่งโยชน์กับอีกครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่นะฮะก็คือครึ่งโยชน์ครับหรือกึ่งโยชน์ ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ กึ่งโยชน์ ทั้งโดยส่วนลึกทั้งโดยส่วนกว้าง คำว่าทั้งมาจากไหนครับนี่มาจากคำว่าปีนี่ครับ
ปิแปลว่าทั้งทำเกก็โตปิ
คำว่าปี มาจากคำว่าปี ครึ่งโยชน์ทั้งโดยส่วนลึกทั้งโดยส่วนกว้าง แค่นี้ครับแล้วก็ทิ้งอิติไป ต่อไป ปุริมาสทิสังเอวะ คำที่เหลือ เสสังวจนังคำที่เหลือปุริมาสทิสังเป็นเช่นกับด้วยคำอันมีในก่อน นั่นแล อย่าไปออกนั่นเทียวนะนั่นแล ต่อไปพระราชา ก็พระราชา ทอดพระเนตรเห็นซึ่งทอดพระเนตรเห็นแม่น้ำนั้นแล้ว ทอดพระเนตรเห็นแม่น้ำนั้นแล้ว ก็อนุสรันโตระลึกถึง ซึ่งธรรมานุสติว่า ตัวนี้เราไปเอาคำแปลที่มาจาก บทสวดมนต์มาใส่ได้เลยครับ สวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วนี่เลยครับ เราก็เอาคำแปลนี้ถ้าแปลโดยอรรถนะฮะเอามาใส่ได้เลยไม่ผิดครับ ระลึกถึงอยู่ซึ่งธรรมานุสติว่า พระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เป็นต้นหรือดังนี้เป็นต้นก็ได้แต่ต้องมีเป็นต้นถ้าไม่มีไม่ได้ ปักขันธิแล่นไปแล้ว พระราชา ทรงข้าม แม่น้ำแม้นั้น แล้ว ทอดพระเนตรเห็นแม่น้ำแม้อื่นอีก แล้ว ถามแล้วตรัสถามว่า ก็ผมจะ พยายามเน้น ให้ฝึกแบบแปลตวาปัจจัยทอดสุดท้ายจริงๆนะตวาปัจจัยก็ไม่ออกแล้วก็ไม่ผิดนะฮะ ไม่ออกแล้วเลยก็ไม่ผิดข้ามแม่น้ำนั้นเห็น แม่น้ำแม่อื่นตรัสถามว่าแบบนี้ก็ได้ไม่ผิดนะครับไม่ผิด แต่อยากจะให้สร้างเป็นอุปนิสัยในเรื่องของการแปลเพราะสำนวนเหล่านี้เดี๋ยวพอขึ้นชั้นสูงๆมันมีทิ้งบ้างมีคงเอาไว้บ้างเพื่อให้ความมันชัดเจนขึ้นนะครับ เพื่อให้ความมันชัดเจนขึ้น ต่อไปตรัสถามว่าแม่น้ำนี้ชื่ออะไร ราชบุรุษทั้งหลาย กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ ผู้สมมุติเทพ ชื่อ ว่าจันทภาคา มันก็ดูขัดขัดอยู่ก็ใส่ขึ้นมานิดหน่อยแม่น้ำนี้ชื่อว่าจันทภาคา พระราชาตรัสถามว่าปริมาณของแม่น้ำนี้ เท่าไหร่ นี่ก็แปลไปเหมือนกันนะครับ ราชบุรุษทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพ1 โยชน์ ทั้ง โดยส่วนลึก ทั้งโดยส่วนกว้าง อันนี้1 โยชน์เพราะว่าโยชนัง มันตรงๆนะครับ เสสังวจนังคำที่เหลือเป็นเช่นกับด้วยคำอันมีในก่อนนั่นแหละ ต่อไปเลยครับ พระราชาทอดพระเนตรเห็นแม่น้ำสายนี้ แล้ว ระลึกถึง สังฆานุสติ ว่า สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว เป็นต้น ปักขันธิแล่นไปแล้ว ก็พระราชาข้ามแล้ว พระราชาข้ามแม่น้ำนั้นแล้วเสด็จไปอยู่ ได้ทอดพระเนตรเห็นแล้วซึ่ง รัศมีอันมีวรรณะหก จากพระสรีระ ของพระตถาคตของพระศาสดา แล้วก็มาประโยคนี้ระวังจะแปลไม่ได้นี่แหละศัพท์เจอศัพท์ยาวๆแบบนี้ต้องระวังครับไฮไลท์เอาไว้ว่า มันแปลยากครับ สาขาวิตปะปลาสานิมีอยู่3อย่างครับ มีอยู่3อย่างนะฮะ3อย่าง กิ่งไม้ ค่าคบ และ ใบไม้ ขออภัยฮะ กิ่ง ค่าคบ และ ใบไม้ และใบของต้นไทร ตอนนี้คือพุทธเจ้าไปประทับนั่งที่ต้นไทร แล้วพระเจ้ามหากัปปินะก็ พระเจ้ามหากัปปินะเนี่ย ก็น้อมตัวเข้าไปหาที่ต้นไทร พอเข้าไปหาที่ต้นไทรเนี่ยตอนนี้คือเห็นต้นไทรลักษณะของต้นไทรก็มีสาขา ค่าคบก็คือง่ามกิ่งนะครับ ปลาสานี่คือใบก็ต้องนึกถึงภาพตรงนี้ของต้นไทร โสวันนมยานิวิยะเป็นราวกะว่า สำเร็จแล้วด้วยทอง คือจะแปลว่าเป็นเหมือนทองก็ไม่ได้ เป็นทองก็ไม่ได้ เพราะว่าคำว่ามยาเนี่ยคือแปลว่ามันสำเร็จ มันสำเร็จหรือกระทำด้วยทองมันไม่ใช่เป็นทอง ถ้าแปลว่าเป็นเหมือนทองมันก็คือกลายเป็นทอง แต่เนี่ยใบไม้มันเหลืองอารามประหนึ่งว่า เป็นของที่เอาแผ่นทองมาทำมันประมาณนั้น นั้นจึงเป็นการแปลยากมากนะครับสำเร็จแล้วด้วยทอง เป็นราวกะว่าสำเร็จแล้วด้วยทอง พระราชาทรงดำริว่า พระราชาทรงดำริว่า ตรงนี้จะแปลยากนิดหนึ่งนะครับ นะ จะแปลยาก ฉะนั้นการที่จะแปลตรงนี้ให้ได้ก็คือ ให้แปลโดยพยัญชนะให้ได้ก่อนนี่คือเป็นประโยคยากเลยนะครับสามแถวนี้คือประโยคยากจะต้องแปลให้ได้ แปลว่าอ่านว่าแสงสว่างนี้ เป็นแสงสว่างของพระจันทร์ย่อมเป็นหาไม่ได้นั่นเทียว พอสุริยะสะอ่านว่าแสงสว่างนี้ เป็นแสงสว่างของพระอาทิตย์ ย่อมเป็นหาไม่ได้นั่นเทียว แล้วพอมาถึงตรงนี้ณเทวะมาระพรหมนาคะสุปนาทีนางอัญญตระสะอมนุสสะ อันว่าแสงสว่างนี้เป็นแสงสว่าง ของ บรรดา อมนุษย์ทั้งหลาย นะอยู่แถวนั้นนะแถวด้านหน้านี่แถวอัสสง เป็นแสงสว่างของ อมนุษย์ ทั้งหลายมีเทวดาและมารและพรหมและนาคและยักษ์เป็นต้นนะอมนุษย์ตนใดตนหนึ่งย่อมเป็นหาไม่ได้ ก็ต้องไปแปลโดยพยัญชนะให้ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ เราเป็นผู้อัน เรามาอยู่เจาะจงซึ่ง พระศาสดาเป็นผู้อันพระ มหาโคตมะพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็นแล้ว เดี๋ยวผมจะแปลเอาความนะครับ ที่ถูกต้องเมื่อกี้เนี่ยก็คือแปลให้เห็นศัพท์ไปก่อน ก็แปลเอาแบบ <coughs> แปลได้หลายสำนวนมากเลยครับแปลได้หลายสำนวนมากเราแปลแบบคงรูปแบบเดิมไว้แสงสว่างนี้ โอภาโสนะครับแสงสว่างนี้ เป็นแสงสว่าง ของพระจันทร์ ถ้าตั้งเขาตัวแรกได้ก็จะได้นะ เป็นแสงสว่างของพระจันทร์ ก็หาไม่ ยากไหมนะ แสงสว่างนี้เป็นแสงสว่างของพระจันทร์